บางทีสิ่งที่เราอ่านมาเป็นร้อยเป็นพันบรรทัด อาจจะไม่เท่ากับหนึ่งครั้งที่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง ที่ได้มองของจริงๆต่อหน้า ความงามบางอย่างต้องเห็นด้วยตาและรู้สึกด้วยหัวใจเท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปยังกรุงเทพยุคต้นรัตนโกสินทร์อีกครั้งนะครับ ยุคนี้สยามกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดด้วยการค้าแบบรัฐต่อรัฐ การค้าสำเภาซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจและการเปิดรับวัฒนธรรมต่างแดน และสิ่งที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือมรดกที่ทั้งแปลกตา ทั้งทรงพลังและหลายคนอาจไม่เคยมองมันลึกเท่านี้มาก่อน มรดกที่สร้างจากหิน แต่เต็มไปด้วยชีวิตนั่นก็คือตุ๊กตาอับเฉา ต้นกำเนิดของตุ๊กตาอับเฉานี่อยู่ที่แผ่นดินจีนนะครับ สร้างโดยช่างฝีมือชาวจีน ความประณีตทุกส่วนบอกได้ทันทีเลยนะครับ ว่าเป็นงานฝีมือของผู้เชี่ยวชาญ ด้านการแกะสลักหิน เมื่อสำเภาจีนล่องจากจีนมายังสยามประเทศ มันบรรทุกสินค้ามาเต็มท้องเรือ อาทิเช่นเครื่องแลครามผ้าไหมชา เรือจะมีน้ำหนักมากพอ ไม่จำเป็นต้องมีหินมาถ่วงเรือเพื่อกันโคลงมากนัก บางครั้งตุ๊กตาหินก็ถูกนำติดมาด้วยนะครับ แต่มาในฐานะสินค้าเพื่อขายให้คนไทย สมัยนั้นนี่มีคนไทยหลายคนนิยมชมชอบศิลปะจีนนะครับ พอขายสินค้าหมดก่อนจะเดินทางกลับพ่อค้าก็ซื้อสินค้าเกษตรจากสยาม ได้แก่ข้าวน้ำตาลและของอื่นๆนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักโดยรวมยังเบากว่าตอนขามาเป็นอย่างมาก และเพื่อเพิ่มความมั่นคงให้กับเรือ ไม่ให้เรือโคลงกลางทะเล เสี่ยงต่อการอับปางเขาจึงต้องหาวัสดุหนักๆที่ไม่มีมูลค่าเชิงพาณิชย์มาถ่วงใต้ท้องเรือ สิ่งนั้นก็คือก้อนหินทั่วไปนะครับที่หาได้ในสยามและรูปแกะสลักหินที่ขายไม่ออกหรือถูกทิ้งไว้ตามท่าเรือ ซึ่งถูกรวมอยู่ในกลุ่มหินถ่วงเรือนี้ด้วย คนจีนแต้จิ๋วจะเรียกหินถ่วงเรือนี้ว่าเย็บชิมเสกนะครับ ซึ่งแปลว่าหินถ่วงท้องเรือ ส่วนคนไทยเรียกสิ่งนี้ว่าอับเฉา หลายคนคงสงสัยนะครับว่าคำว่าอับเฉานี่มาได้อย่างไร คำว่าอับเฉานี้นี่เพี้ยนมาจากเสียงแต้จิ๋วนะครับ ก็คือเย็บชึง ซึ่งแปลว่าถ่วงเรือ ส่วนคำว่าเสกแปลว่าหินนะครับ คำว่าเอียบคนไทยออกเสียงเพี้ยนว่าอับ ส่วนคำว่าชึง คนไทยออกเสียงเพี้ยนเป็นเฉานะครับ ส่วนคำว่าเสกซึ่งแปลว่าหินหายไป เพราะคนไทยนิยมเรียกแค่สองพยางค์หน้า พอคนไทยออกเสียงเร็วๆก็กลายเป็นอับเฉาไปโดยปริยาย และหินถ่วงเรือนี้คนจีนมักจะแกะเป็นรูปคน คนไทยก็เลยเรียกว่าตุ๊กตาอับเฉาไปในที่สุดนะครับ ตุ๊กตาอับเฉาไม่ใช่ของแต่งวัดตั้งแต่แรกนะครับ แต่เป็นวัตถุที่ถูกใช้เพื่อความปลอดภัยของเรือสำเภาตอนกลับเมืองจีนนั่นเอง เมื่อตุ๊กตาเหล่านี้มาถึงสยามชะตาของพวกมันก็เปลี่ยนไป เพราะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 พระองค์ทรงโปรดศิลปะจีนเป็นอย่างมาก เมื่อทอดพระเนตรเห็นตุ๊กตาหินเหล่านี้ ไม่ว่าจะถูกทิ้งไว้ที่ท่าเรือ หรือถูกพ่อค้านำมาขาย จึงมีพระราชประสงค์ให้นำตุ๊กตาหินเหล่านี้ มาตกแต่งวัดสำคัญของสยามที่ทรงบูรณะ เช่น วัดโพธิ์ วัดอรุณราชวราราม วัดราชโอรสาราม จากหินถ่วงใต้ท้องเรือตุ๊กตาอับเฉาก็ได้รับเกียรติสูงสุดนะครับ กลายเป็นทวารบาลผู้เฝ้าศาสนสถาน และสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองของชาติ ในวัดหลวงอย่างวัดโพธิ์ ตุ๊กตาอับเฉาไม่ได้ถูกวางอย่างสุ่มๆนะครับ แต่ถูกจัดวางตามคติอย่างละเอียดลึกซึ้ง รูปปั้นฝ่ายบูเช่นทวารบาลยักษ์หรือขุนศึกจีน ถูกวางไว้ตามประตูทางเข้าหน้าที่ก็คือป้องกันสิ่งอัปมงคล เรียกว่าผู้พิทักษ์ประตูนะครับ ในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับปัญญา เช่นศาลารายหรือรอบพระเจดีย์ก็มักจะพบรูปขุนนางจีนนะครับ หรือนักปราชญ์นะครับ ถือหนังสือเหมือนเป็นครูจากแดนไกล เรียกว่าผู้บันทึกความรู้ ซึ่งได้สอดคล้องกับพระราชดำริของรัชกาลที่ 3 ที่ต้องการให้วัดโพธิ์เป็นมหาวิทยาลัยเปิดของสยามนะครับ ส่วนสิงโตจีนกิเลนและสัตว์ในตำนานมงคล ถูกวางในเขตศักดิ์สิทธิ์เพื่อเรียกโชคลาภและเสริมความเป็นสิริมงคล แก่พื้นที่นั่นเองนะครับ สิงโตจีนที่กล้ามเนื้อแน่นทรงพลังกิเลนที่สง่างามดุจสัตว์แห่งฟ้า งิ้วจีนกำลังร่ายรำพ่อค้าชาวจีนที่ใบหน้าเต็มไปด้วยบุคลิกภาพที่ดี เหล่านี้คือเสน่ห์อันล้ำลึกของตุ๊กตาอับเฉานะครับ พวกมันไม่ได้เล่าเรื่องตำนานแต่เล่าเรื่องชีวิตจริงของมนุษย์ในอีกแผ่นดินหนึ่ง ทั้งหมดนี้คือชีวิตที่ถูกจับไว้ในก้อนหินกลายเป็นบันทึกวัฒนธรรมที่ข้ามทะเลมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ตุ๊กตาอับเฉาคือหลักฐานว่าสยามในวันนั้นไม่ได้ปิดกั้นโลกภายนอก แต่เลือกที่จะหลอมรวมวัฒนธรรมต่างแดนอย่างมีกัลยาณมิตร และสร้างสิ่งใหม่ที่งดงามกว่าเดิม ตุ๊กตาอับเฉาคือสมุดบันทึกทางวัฒนธรรมที่ถูกสลักไว้ในหินเพื่อรอให้คนรุ่นหลังกลับมาอ่านเรื่องราวของมันอีกครั้ง ผมอยากให้ทุกท่านหาโอกาสเข้าไปในวัดโพนะครับ วัดอรุณหรือวัดราชโอรส ตั้งใจมองตุ๊กตาอับเฉาเหล่านั้นสักครั้ง ยืนประจันหน้ากับผู้เฝ้าประตูหินผู้มาจากดินแดนอันไกลโพ้น รับฟังเรื่องราวที่เขาเล่า ด้วยความเงียบงันปล่อยให้ความเย็นของหินและภาพฝันของสำเภาจีนลอยทะลุผ่านจิตใจของคุณ แล้วคุณจะรู้ว่า บางทีสิ่งที่เราอ่านมาเป็นร้อยเป็นพันบรรทัด อาจจะไม่เท่ากับหนึ่งครั้งที่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง ที่ได้มองของจริงๆต่อหน้า ความงามบางอย่างต้องเห็นด้วยตาและรู้สึกด้วยหัวใจเท่านั้น ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจเล็กๆจากก้อนหินที่มีลมหายใจ ผมขอเชิญชวนทุกคนกลับมาอีกครั้ง เพื่อสัมผัสกับความงามที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวของอดีต ผ่านทางผลงานศิลปะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ ในตอนต่อไป สวัสดีครับ